สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เจ๊ก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ถ้าเราเคยทำอะไรไว้ แล้วมีอะไรส่งผลมาถึงตัวเรา ให้เรายอมรับมันว่า กรรมคือการยอมรับ เจ๊เคยมีแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อน เจ๊ก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่า ทำไมเจ๊ขายที่ไหนก็แล้วแต่ โดนไล่ที่ตลอด โดนไล่ตลอดจริงค่ะ ขายตรงนี้ก็โดนไล่ ขายของ ก็โดนไล่ มาเช่าร้าน อยู่ไม่นานยังไม่ทันหมดสัญญาก็โดนไล่ ว่าจะเอาที่คืน ต้องย้าย เช่าอยู่กับเขา อยู่แบ่งกัน ก็ ให้เราออก มันเหมือนกับเรานึกในใจว่าทำไมเราโดนไล่อยู่เรื่อยๆเพราะเราก็ไม่เคยไปทำอะไรกับใคร แต่เหมือนกับถึงเวลาปุ๊บเราต้องโดนไล่ที่ตลอด เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยการนั่งสมาธินี่แหละ ด้วยการปฏิบัติของเจ๊อยู่ทุกวัน มันเห็นค่ะมันเห็นภาพ เจ๊ไม่ได้นั่งเก่งนะ แต่เจ๊นั่งเป็นประจำนั่งทุกวัน20 ปีที่เจ๊ สวดพระคาถาหลวงปู่ปานมาเจ๊ตั้งใจปฏิบัติ ทำน้อยทำมากแต่ทำทุกวัน จนวันหนึ่ง เจ๊นั่งในสมาธิค่ะ แล้วเจ๊ก็เห็นตัวเจ๊เนี่ย มัด กำกระดาษ ม้วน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 นะคะ ม้วนกระดาษนะคะเคยเห็นหนังสือพิมพ์ไหมหนังสือพิมพ์ม้วน ม้วนบิดให้มันเป็นเกลียวแล้วก็จุดไฟ เผาค่ะ เผาไล่มด ไล่มดที่มันกำลังเดินเป็นทางขนอาหารอยู่เนี่ย เจ๊ก็ไล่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 มัน จิตในใจอะ ในการนั่งสมาธิแวบมาเลยว่า ก็เพราะเราเคยทำเขาไง เราเคยทำเขามาก่อน เราถึงเจอแบบนี้ กรรมมันเร็วนะคะ กรรมเหมือนติดจรวดเห็นณชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า มันเกิดขึ้นค่ะมันเกิดขึ้นกับเจ้เลย มันทำให้เจ้รู้ว่า ทำอะไร ก็ได้อย่างนั้น เคยทำกับใครทำแบบไหน ผลลัพธ์มันก็คือแบบนี้ณวันหนึ่งเราปฏิบัติเราเข้าใจมัน เรายอมรับ หลวงพ่อบอก กรรมคือการยอมรับ เราเข้าใจคำนี้เลยค่ะ กรรมคือการยอมรับยอมรับมัน ยอมรับในสิ่งที่เราทำเหมือนคนเราทำผิดอะยอมรับยอมสารภาพแต่โดยดี ไม่ใช่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับเราเราไม่เคยไปทำใครเราไม่เคยไป ทำร้ายใครทำไมคนนี้ต้องมาทำร้ายเรา อันนั้นคือเราไม่ยอมรับเลยคะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกค่ะ ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ กรรมคือการยอมรับถ้ายอมรับมัน ก็หมดหนี้เร็ว เจ้เชื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้เพราะเจ้เคยทำเข้ามาพอเจ้ยอมรับมันยอมรับมันได้แต่โดยดี ยอมรับสภาพว่าถึงเราจะโดนเขาไล่เราก็ต้องทำใจ เพราะเราเคยทำเขามา คุณเชื่อไหมคะ กรรมคือการยอมรับคุณยอมรับมัน แล้วมันส่งผลได้เร็วเลยค่ะ คือเรายอมแล้วเรายอมแพ้เรายอมรับเรายอมรับว่าเราทำผิด ทุกอย่างเขาก็ให้อภัย ยอมรับแต่โดยดีนะคะ เขาก็ให้อภัยเรา สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เจ๊ ประสบมากับตัวเอง ถึงบอกว่าไม่ว่าเกิดขึ้นอะไรกับคุณ ไม่ว่าเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตของคุณคุณต้องทำใจยอมรับกับมัน ว่าทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะ เกิดมาเจอคนนี้ เกิดมาเจอเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ คนในครอบครัวก็ถือเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพราะเราตกมาโดนครอบครัวเดียวกัน ถือเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยกันค่ะ ถ้ามาทำให้เราทุกข์ใจก็ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร ถ้ามาทำแล้วส่งเสริมเราก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่เราทำร่วมกันมากับลูกกับเต้า สามี รอบข้างบริวารทุกอย่าง เกิดขึ้นกับเรา เราเลยยอมรับมันได้ไงคะ ถ้าเรายอมรับทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าเรายอมรับมันไม่ได้ไม่จบค่ะ มันก็ยังทนทุกข์ทรมานเพราะใจเราคิดไม่ได้ ถ้าใจเราคิดได้ กรรมคือการยอมรับ ทำให้ใจเราก็เป็นสุข ยอมรับสภาพว่าเราเคยทำเขาเราก็ทำใจกับว่าเราเคยทำเขาแบบนี้ วันนี้เราส่งผลโดนกับตัวเราเราก็ต้องยอมรับมันว่าก็เราผิดจริงๆยอมรับมัน แล้วทุกอย่างมันก็จะกลับดีขึ้นเพราะเรายอมแล้วยอมรับ ถ้าเรายังดื้อแพ่งที่จะไม่ยอมรับมันก็ทุกข์ไงคะ ความทุกข์มันเกิดกับเราเลยแต่ถ้าเรายอมรับมันเมื่อไหร่ ความทุกข์มันก็ไป ทุกข์ก็ทุกข์แป๊บเดียวค่ะ สุขก็สุขแป๊บเดียวไม่มีอะไรอยู่กับเรายาวนานนะคะ วันนี้ก็มี เคล็ดดีๆมาฝาก ฟังแล้ว ให้ข้อคิดกับใคร ฟังแล้ว ให้ประโยชน์กับใคร กดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เจ้ ถึงจะไม่ ว่างช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันไม่ได้อัดคลิปลงทุกวัน ก็จะพยายาม หาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ